หันธรรมยังเจริญกรรมาทานังกโรมาเส
ข้าพเจ้าจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทัศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยกาล สังหารนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปิติสิริรวมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่พร้อมด้วยวสีทั้งห้าเจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญตัดมูลอาสวะอนุสัยห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวงล่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัยคุณไท้ธิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์คุณความดีทุกๆประการจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าบรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหายทำลายมารห้าให้พินาศปราศจากภยันตรายนิรันดร์เกษมสันประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมายณกาลบัดนี้เถิด